ว่าออกมาเนี่ยได้ของกลับไปแน่นอน อ่ะ กติกาไม่ยาก ไม่ยาก แค่พูดตามโต้ พูดถูกรับไปเลย พูดถูกรับไปเลย ผมขอเอาเป็นคุณแม่นี่ท่านแรกดีกว่าเนาะ ได้ก่อนเจ้า ได้นะเจ้า ขออนุญาตให้คุณแม่ท่านแรกนะครับผม
ค่ะ
พูดตามโต้นะครับ
ค่ะ
ไม่ยากเลย
ค่ะ
ง่ายๆ
ค่ะ
ฟังชัดๆนะครับแม่
ค่ะ
น้ำมันหมีตาหอย น้ำมันหอยตาหมี
น้ำมันหมีตาหอย น้ำมันหอยตาหมี
ขอเร็วขึ้นอีก น้ำมันหมีตาหอย น้ำมันหอยตาหมี คุณแม่มา 1 2 3 ไป
น้ำมันหมีตาหอย น้ำมันหอยตาหมี
โอเค สุดยอด แม่เขาไม่ผิดเลย รับของรางวัลไปเลยครับแม่ กติกาเราง่ายแค่นี้เลยนะฮะ ก็อันนี้จะเป็น กระเป๋าผ้านะครับแม่ บอกเลยว่า หาซื้อที่ไหนไม่ได้ เพราะมีแจกฟรีครับแม่ มอบให้คุณแม่นะครับผมถ่ายรูปได้นะฮะ ขอบคุณครับตบมือให้คุณแม่หน่อยครับ คุณแม่น้ำมันหมีตาหอยน้ำมันหอยตาหมีไม่ผิดเลยขอบคุณนะครับคุณแม่ขอบใจจัดนักนะครับแม่ขอบคุณครับเดี๋ยวคุณแม่กลับที่นั่งได้เลยนะครับครับแม่ เอาไว้ใส่เงินใส่ทองนะแม่ใส่ได้เต็มกระเป๋าแล้วก็มาให้ผมอีกทีหนึ่งนะฮะ หยอกเล่นครับหยอกเล่น ผมชอบแม่จังเลยอ่ะสนุกสนานจังเลยอ่ะเอาแม่เป็นคนสุดท้ายดีกว่า โอเคด้วย แสดงคุณแม่นี่เป็นคนสู้จริงๆอ่ะขออนุญาตเป็นคุณแม่ก่อนนะครับผม ง่ายๆสั้นๆคล้ายๆเมื่อกี้ ฟังนะครับ
ค่ะ
อาเฮียหลีอาหลีเฮีย
เดี๋ยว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 
สั้นๆครับแม่
อ๋ออาเฮียหลีอาเฮียอา
เดี๋ยวครับแม่
อาหลีเฮีย
ใช่เดี๋ยวคุณแม่พูดเร็วๆอีกครั้ง อาเฮียหลีอาหลีเฮีย
อาเฮียหลีอาหิอาหลีเฮีย
แม่ แม่ใจเย็นนะครับแม่
รถติดนะ
อาเฮียนะครับแม่
อาเฮียหลี
อาเฮีย ขออีกทีเร็วๆอาเฮียหลีอาหลีเฮียเริ่ม
เฮีย อาเฮียหลีอาหลีเฮีย
อาถูกต้องปรบมือให้คุณแม่ครับผม เอาไป ต้องรีบให้ครับก่อนที่ อาจะไม่ปกตินะครับผมต้องรีบให้นะครับ แสดงความยินดีคุณแม่ด้วยนะครับถ่ายรูปได้นะฮะ ขอเสียงปรบมือให้คุณแม่อีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณมากนะครับคุณแม่ เอาล่ะถึงเวลาของคุณแม่ ขอเสียงอีกที นี่แหละ คนนี้เลย รอเลยคนนี้ คำนี้จะยาวหน่อย
พร้อมเจ้า
แม่ฟังต้นนะครับ
เจ้า
สำลีขายหวยสำรวยขายสีสำลีเล่นหวยสำรวยเล่นสี ได้เปล่าไม่รู้ฮู้ก่อนแล้ว
สองทีก่อน
เอาก่อนนะฟังโต้ก่อนนะสำลีเล่นหวยสำรวยเอาใหม่ ชักจะงงแล้ว ขายก่อนขายก่อน สำลีขายหวยสำรวยขายสีสำลีเล่นหวยสำรวยเล่นสี ช้าๆก่อนแม่ช้าๆก่อนซ้อม
สำลีขายหวยสำรวยขายหวี
ขายสีขายสีสีแม่ไม่ขายหวี ขายก่อนขายก่อน
สำลีขายหวยสำรวยขายหวีสำลีเล่นหวยสำรวยเล่นหวีเล่นสี
แม่ถ้าจะชอบหวีซะละ สีแม่สำลีขายหวยสำรวยขายสีสำลีเล่นหวยสำรวยเล่นสีขออีกรอบครับ
สำลีขายหวยสำรวยขายสีสำลีเล่นหวยสำรวยเล่นสี
รับไปเลย เราจะไม่เล่นบ่อยครับเพราะว่าเดี๋ยวจะติดเลทนะฮะ แสดงความยินดีกับคุณแม่นะครับผม ครับยินดีจ้านะครับ ขอเสียงปรบมือให้คุณแม่สักครั้งครับผม ขอบคุณมากนะที่มาร่วมสนุกกันนะ